สวัสดีครับอยู่ผม NatKhammin Gaming ครับผมกับเกม WWE SmackDown versus. Raw ครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะ กับซีรีส์ของเราครับ ประตูต้องเฮยนะฮะ ซีรีส์ที่จะเอานักมวยปล้ำฮะ ไม่ว่าจะเป็น WWE เอ อี ดับเบิลยู New Japan หรือสมาคมอื่นๆนะฮะ ที่พอหาทำ template ได้นะ ก็จะมาเจอกับนักมวยปล้ำไทยนะฮะ ในซีรีส์ของเราทุกวันอังคารแบบนี้นะฮะสัปดาห์ไหนที่มีไทยเลสลิงนะ มวยปล้ำไทยทั้งสองค่ายนะฮะ ในสัปดาห์เดียวกันก็จะมีวันเสาร์เพิ่มอีกหนึ่งคลิปนะฮะ มาออกมาก่อนเลยครับผมนะฮะ แมตช์นี้เป็นกติกา Iron Man แมตช์สิบห้านาทีด้วยกันนะฮะ นี่ครับผมนะ กำลังเดินออกมาณตอนนี้ จากกรุงเทพประเทศไทย เจ้าของ Break the Lock นะฮะ กระเป๋านะครับผมนะ กระเป๋าถือสัญญานะ แล้วก็จะได้สิทธิ์การไปชิงแชมป์นะฮะ ในสยามไฟเตอร์ สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ Representing by Revolution Squad Prince Benny นี่ครับ Prince Benny ฮะ ออกมาก่อนเลยนะ นี่ครับผู้ชนะกระเป๋านะ Break the Lock นะครับผมนะ นี่ก็เหมือนว่านะ Prince Benny ฮะจะใช้สิทธิ์นี้ในสยามไฟเตอร์ สองพันยี่สิบสี่ ที่จะจัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้นะสำหรับ Prince Benny ฮะ นี่วันนี้กันเลยแบบว่านะ เอาออกมาก่อนเลยฮะ สำหรับ Prince Benny มามาเจอกับนะ นี่ครับผมนะ คนที่ เรียกว่าช่วงนี้นี่คือให้แกละกันนะฮะ นะ ไม่รู้เหมือนกันว่านะ แมตช์ใน Bad Blood Hell in a Cell เนี่ย จะได้เป็นคู่เอก main event หรือเปล่านะสำหรับนี่ฮะ จากชิคาโกอิลลินอยส์ ซี เอ็ม Punk นี่มาแล้ว ซี เอ็ม Punk ฮะ นี่ครับผมนะ นี่ตั้งหน้าตั้งตาโหดมาแต่ไกลเลยนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าแมตช์นี้จะเป็นอย่างไรนะฮะ มา มาดูแมตช์นี้กันดีกว่าครับ ซี เอ็ม Punk หรือ Prince Benny นะ Iron Man แมตช์สิบห้า นาทีนะครับ จะเป็นอย่างไรรอดูกันได้ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฮะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะฮะ นี่ครับผมนะ ก็ซีรีส์นี้จะมาทุกวันอังคารนะ สัปดาห์ไหนเป็นไทยเลสลิงอย่างที่บอกไปจะมีวันเสาร์เพิ่มอีกหนึ่งคลิปนะครับผมนะ นี่ฮะ ซี เอ็ม Punk ครับ หรือ Prince Benny ใครจะเป็นผู้ชนะรอดูกันได้ครับ หลังโฆษณากันสักแป๊บ เดี๋ยวกลับมานะครับผม ไปฮะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook Fanpage และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ มาลุยกันดีกว่าครับ แมตช์นี้นะ สิบห้า นาที time limit ฮะสำหรับ Iron Man Match ครั้งนี้นะ ซี เอ็ม Punk ฮะเจอกับทางด้านของ Prince Benny นะ นี่ฮะ จากอะไรนะชายชาวชิคาโกนะฮะ กับนะฮะพ่อหนุ่มจอมแอคอาร์ตนะฮะนี่ คือแอคอาร์ตในบทนะ เพราะว่าเอาจริงๆคือน้องก็ น้องเขาไอ้นี่อยู่นะ น้องเขาดู friendly ดีนะนะครับสำหรับ Prince Benny นะ เออนะครับผมเนาะ นักมวยปล้ำที่ต้องบอกว่ามี skill ทางด้านดนตรีอยู่เหมือนกันนะสำหรับ Prince Benny นะฮะ มีผลงานเพลงอะไรให้พวกเราได้ติดตามกันอยู่นะ ฝากไปกดติดตามกันได้นะ YouTube นะฮะ Prince Benny นะครับผมเนาะลอง search ไปได้นะใน YouTube นะฮะ มีเพลงเพราะๆนะฮะ ส่วนใหญ่น้องจะเป็นแนวแบบแรปเปอร์นะฮะ ก็ไปฝากกดติดตามกันได้แล้วกันนะ ส่วนวงการมวยปล้ำนี้ก็น้องก็นี่ฮะ เดี๋ยวจะได้ไปชิงแชมป์กับพีนัทแล้วนะ ในสยามไฟเตอร์ สองพันยี่สิบสี่ นะ ที่จะจัดขึ้นครับในวันที่ สิบหก นะ เท่าที่เห็นข่าวลือมาแวบๆนะฮะ สิบหก พฤศจิกายนนะครับผมนะ แต่ว่าเรื่องสถานที่เวลงเวลาอะไรพวกนี้ก็ไปติดตามกันได้ที่ทาง Facebook นะฮะ ของทาง Top Dojo Thailand Origin Pro Wrestling กันได้นะฮะ รวมไปถึง match card อื่นๆ อะไรพวกนี้ก็รอติดตามกันได้นะครับ ก็เดือนนี้นี่อาจจะยังไม่มีอีเวนต์อะไรนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของ Top Dojo หรือว่าสมาคมอื่นๆนะฮะ แต่ว่าก็รอจัดหนักจัดเต็มกันเลยในช่วงสิ้นปีนะฮะ ก็คือพฤศจิกายนเนี่ยแหละนะฮะ รอดูกันได้นะครับ ก็ฝากไปกดติดตามนะฮะ ให้กำลังใจสนับสนุนวงการมวยปล้ำไทยกันได้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Top Dojo Set Up หรือว่าในส่วนของสมาคมอื่นๆนะฮะ ก็อยากให้วงการมวยปล้ำไทยได้ไปไกลกว่านี้นะพูดเลยนะครับ มาเอ้ย Tiger Bomb แล้วกรรมการหนึ่งสองสี่เอ่อเอ่อได้ปะไม่ได้ kick out โอ้โห Prince Benny กรรมการ กรรมการบอกได้แค่สองจ้าสองนะ นี่ ซี เอ็ม Punk ฮะ มากรรมการที่นับสองให้ดรูแม็กอินไทนะจะ calf kick ฮะหลบได้ Prince Benny บอกอ้าวโดน reverse เหวี่ยงอัด turnbuckle ไปตบหนึ่งที ซี เอ็ม Punk นี่ฮะ นี่เดี๋ยวกูจะไปกระทืบดรูแม็กอินไทเพราะฉะนั้นในวันนี้ขออนุญาตมายืดเส้นยืดสายกับ Prince Benny สักหน่อยนะ นี่ นี่บทพิสูจน์ว่า Prince Benny จะได้ จะดีพอเป็นแชมป์หรือเปล่าก็คือกระทืบพี่พังเนี่ยแหละนะ พูดเลยมา แต่เอาจริงๆคือมันมันก็ในบทนั่นแหละนะฮะ อาจจะไม่ได้ใช่เรื่องจริงนะฮะ คือเรื่องจริงก็คงมาตีกันไม่ได้หรอกนะ ซี เอ็ม Punk กับ Prince Benny นะ ก็ตามคอนเซปต์ของซีรีส์ของเราแหละฮะ ประตูต้องเฮ้ยนะฮะ ซีรีส์ที่เราอาจจะไม่ได้แบบว่าเน้นความสมจริงสมจังอะไรเยอะแยะมากมายนะ แต่เน้นแค่แบบว่าให้มาโปรโมทสมาคมต่างๆนะฮะ วงการมวยปล้ำนะครับผมนะ มวยปล้ำไทยแหละ นะฮะ มา มาดูกันแมตช์นี้กันต่อดีกว่า ซี เอ็ม พังฮะเออเข่ากระแทกปรินซ์เบนนี่ร่วงไปอีกแล้ว มา ซี เอ็ม พังมี skill suicide เปล่าฮะ suicide สักทีสิ พังบอกไม่ไม่กูไม่กูไม่ได้หรอกนะ เดี๋ยวกูเจ็บ โอ้โห นี่ฮะ ซี เอ็ม พัง มี signature จังหวะนี้เอ้ยเฮ้ยปรินซ์เบนนี่เหรอฮะ ยังไง ซี เอ็ม พังเตะ ซี เอ็ม พังบอกมานี่ จับเสียบมาใส่เป็น โอ้ย butterfly suplex ลงไป ปรินซ์เบนนี่บอกอะไรนักหนาวะฮะ เดอะปัน ไอ้เดอะเปาะเดอะเดอะเปาะเออหลายคนเขาว่าเดอะเปาะโอ้ย arm drag ลงไปฮะ ชุบชู arm drag ลงไป by ปรินซ์เบนนี่มาเตะหลังสักป้าบหนึ่งก่อนฮะนี่ทิ้งศอกลงไป พังหลบได้ จะเตะก้านคอเหรอ โดน spinning heel kick ไปโดยปรินซ์เบนนี่จะเตะอ้าวไม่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 โดน เอส ที โอ กลับโดยพัง มามานี่เตะอีกสักป้าบหนึ่งเสียมพัง มามี finisher แล้วจะ จี ที เอส เลยไหม พาไปนอนฮะ จังหวะนี้ปรินซ์เบนนี่ จี ที เอส นะนี่โดย ซี เอ็ม พังมานี่ลากศพมาแล้วปรินซ์เบนนี่มายังไง Go to sleep จังหวะนี้กรรมการหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับนำหนึ่งแต้มแล้วพังของเรา แมตช์เพิ่งจะผ่านมาไม่ถึงห้านาทีเท่านั้นเองนะฮะ นี่ครับผมนะ ก็อย่างที่บอกไปฮะฝากไปติดตามสนับสนุนวงการมวยปล้ำไทยกันเยอะๆนะครับ อยากให้มวยปล้ำไทยนี่ก็ mass นะฮะ พอๆกับยุคที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นะฮะ ยุคนัตติงในช่วงแบบ สองพันสอง สองพันสาม สองพันสี่ สองพันห้า อะไรประมาณเนี้ยนะฮะ คืออยากให้กลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งนะ ก็ฝากไป ร่วมให้กำลังใจนักมวยปล้ำไทยกันเยอะๆด้วยละกันนะครับอ้าว Power Slam อีกครั้งกรรมการหนึ่งสองสามเรียบร้อย เอ้าสองแต้มแล้ว โอ้โหปรินซ์เบนนี่ฮะ โอ้ยพังมันใช้แต่ท่าจับกดเนี่ยนะฮะยังไง โอ้ยการคอเลยเฮ้ยโอ้โหซีเอ็มพัง นี่โอ้ย เสียมพังบอกนี่วอร์มเส้นเอ้ยยืดเส้นยืดสายเดี๋ยวจะไปเจอกับนะดรูแม็กอินไทใน Bad Blood นะ ก็ Bad Blood นี้น่าจะจัดในช่วงนะวันไอ้วันเสาร์นี้แหละนะฮะก็คือเช้าวันอาทิตย์บ้านเรานะรู้สึกว่าจะเริ่มตีห้านะฮะเออใคร ใครหลับเป็นหนึ่งตื่นแล้วก็รีบตื่นมาดูกันได้นะฮะส่วนใคร เรียกว่าใครสายที่แบบว่ารอกลางคืนนี่ก็รอกันไปนะครับผมเนาะ แมตช์ตีห้านี่น่าจะจบประมาณสักแปดโมงเก้าโมงเช้าบ้านเรานะฮะ ถ้าสักถ้าศึกนี้มันสักสามสี่ชั่วโมงนะ ก็เต็มที่ก็ตีอ่าเก้าโมงเช้าสิบโมงแหละนะฮะ เต็มที่ไม่เกินสิบโมงอ่ะอะมา ก็ฝากไปติดตามกันได้นะครับผมนะ มาเด้งมาหนึ่งเชือกปรินซ์เบนนี่ปรินเบนนี่บอกขอเอาคืนบ้างสิเว้ย มานี่เอาโดน reverse ฮะ reverse ดี ดี ที ลงไปโดยพัง เอ้ย จะทิ้งเข่าฮะ ไม่โดนปรินซ์เบนนี่จะต่อยมานี่มาใส่ headlock หนึ่งที มาจับมาใส่ hip toss ลงไปฮะ ทุ่มข้ามสะโพกปรินซ์เบนนี่บอกอะไรนักหนาวะฮะ เดอะเปราะ เดอะเปราะเหรอฮะ เฮ้ย มาว่าฉันยังไงจังหวะนี้ เตะ มา มานี่ เฮ้ยปรินซ์เบนนี่ มา อินสกิริวืดเฮ้ย พังหลบ พังหลบ หลบทำไม หลบทำไมฮะ มานี่ มาเหวียงไป กรรมการอย่าขวาง จับเตะหนึ่งทีมาใส่ signature ฮะ Bloody Sunday ฮะนี่ signature ของปรินซ์เบนนี่ฮะ หรือว่า หนึ่งเก้าหนึ่งหก นะ ดี ดี ที ของทางไอในส่วนของนะ ฟินบาลอเอาโดนก้านคอฮะ โดยพังทิ้งเข่าลงไป มาปรินซ์เบนนี่มี finisher อยู่จังหวะนี้มา พี เค โอ มันซะเลย เฮ้ย นี่เป็นไงล่ะฮะ ยังไงพังมานี่ลากศพมาบ้างและปรินซ์เบนนี่บอกขอ ขอตีตื้นบ้างจังหวะนี้ยังไง เอาเอายังไง เอาปรินซ์เบนนี่ โอ้โห เมื่อกี้ใส่ พี เค โอ ไปแล้วแต่ว่าไม่กดฮะ มานี่ มาขอเล่นเดอะปรออีกสักหน่อยนึงก่อนฮะ แต้มนี้เดี๋ยวค่อยเอาที่หลังก็ได้มาจับมาใส่เอาโดน reverse arm drag ลงไปฮะ โดยทางด้านของ ซี เอ็ม พัง มาบิด wrist lock มาหนึ่งทีปรินซ์เบนนี่ arm drag ลงไปฮะ นี่หัวหน้าแก๊ง Revolution Squad คนใหม่นะ นี่ครับผมนะ หลังจากที่เฟรมเด็กบอกเฟรมเด็กสถาปนาตัวเองเป็นในส่วนของนะ หัวหน้าแก๊งนะฮะ ก่อนที่จะแพ้นะ แพ้ปรินซ์เบนนี่เนี่ยแหละนะปรินซ์เบนนี่บอกขอกูเป็นหัวหน้าแก๊งละกันนะ มา มานี่ใส่ท่า โอ้ย เป็นท่า น่าจะเป็น Final Cut หรือเปล่า ไม่มั่นใจเหมือนกันนะเมื่อสักครู่นี้ฮะ เรียกเรียกชื่อพร่ำเพรื่อมากนะไอ้ท่าชื่อนี้ฮะ ไม่น่าใช่ชื่อนี้หรอกนะท่าเมื่อกี้นะฮะ ขออภัยด้วยละกันนะ บางท่านี้ถ้าไม่รู้ชื่อไม่รู้อะไรนะฮะ มา มานี่จับเสียมพังเหวี่ยงไป กรรมการบอกอย่าขวาง เฮ้ย มา จับมาใส่ค้าง Bloody Sunday ฮะ หนึ่งเก้าหนึ่งหก ลงไป มาขอ พี เค โอ อีกสักดอก มานี่ พี เค โอ ลงไปอีกดอกฮะซีเอ็มพัง ตาย เอาทิ้งศอกซ้ำด้วยฮะ มาลากศพ โอ้โห โอ้ยปินปินเบนนี่ทำไมไม่กด เออ ปินเบนนี่บอกอย่างก่อน รอเดอะเปาะมัน เดอะรอเดอะเปาะมาในนี่ก่อน เอาเดอะเปาะฮะเหวียงไป มาเอาเหนยยังยัง ยังก่อน ซี เอ็ม พังอ่ะยังไงเอ้ยปินเบนนี่นึกว่าจะกระโดดฮะปินเบนนี่บอกไม่โดดไม่โดดไหนเป็นไงล่ะกะเออกลางปีกกลางไม้กลางมือ คือจริงๆที่หลายๆคนเขาล้อว่าเดอะปลอกก็คือเหมือนร่างกายแกไม่ค่อยไหวแล้วแหละนะฮะ คือในช่วงที่ peak ของแกสักช่วงปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะ Summer of Punk อะไรประมาณเนี้ย คือแกนี่ก็ถือว่าโอ้โหใช้ร่างกายหนักมาพอสมควรอยู่เหมือนกันนะสำหรับ ซี เอ็ม พังนะฮะ ก็ด้วยความที่อายุอานามมันเยอะขึ้นแล้วแหละนะฮะ Bloody Sunday ไปอีกดอกหนึ่งละกันปรินซ์เบนนี่บอกมามานี่ลากศพมันขึ้นมาใส่ พี เค โอ อีกดอกไหม พี เค โอ อีกดอกหนึ่งเอ้ยสามดอกแล้วพีปรินซ์เบนนี่มามานี่ลากศพ ซี เอ็ม พังมาจับกดเลยไหมเอายังอีกอือหือ พังบอกยังก่อนนะยังก่อนยังก่อน จะเตะเอาโดนเตะกลับฮะพังบอกมานี่เอาโดน reverse เหวี่ยงไป จับเจิบมา Sling Blade ฮะโดยปรินซ์เบนนี่ สี่นาทีครึ่งสุดท้ายแล้วครับผมนะสำหรับแมตช์นี้นะ ซี เอ็ม พังนี่นำอยู่สองแต้มนะ สองต่อศูนย์แต้มนะฮะ ปรินซ์เบนนี่นี่อุตส่าห์ใส่ พี เค โอ ไปสามดอกแล้วนะเนี่ย มามานี่มาขออีกสักดอกยังก่อนนี่พังบอกยังก่อนหน้า มายังไงจังหวะนี้ปรินซ์เบนนี่บอกมา โอ้ยถ้าเป็นชีวิตจริงนี่พังน่าจะแตกยับแล้วนะเนี่ยฮะยังไงโอ้โหโดน Bloody Sunday ไปอีกแล้วมาขอ พี เค โอ อีกสักครั้งหนึ่งละกันนะ กดกดได้หรือยังยังไม่กดอือหือ พังนี่ก็โอ้โห skill เหลือร้ายซะเหลือเกินนะเนี่ยฮะมาจับ Chicken Wing Chicken Wing แล้วยังไงจังหวะนี้พังยอมเป้ายังไม่ยอม เสียมพังยังไม่ยอมฮะ พังบอกมานี่ เฮ้กูอยากจะได้เป็น main event ใน WrestleMania สักครั้งหนึ่งโอ้ชั่วชั่วชีวิตฉันนี่ยังไม่ได้เป็น main event เลยนะเนี่ยฮะมาโดน drop toe hold ลงไปก่อนฮะโดย ซี เอ็ม พัง คืออย่างอย่างที่บอกไปแหละนะฮะสยามไฟเตอร์นะศึกใหญ่ของทาง Top Dojo นะก็ถ้าเทียบเท่าแบบ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ก็จะคล้ายๆแบบ WrestleMania เนี่ยแหละนะ ศึกที่ต้องบอกว่าเป็นศึกตัดสินศึกหลากเอ่อหลากหลายอย่างนะฮะก็มามี บทบาทอยู่ในซีอ่าในส่วนของนะศึกนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเมื่อสักสองปีก่อนก็มีการเปิดตัวเข็มขัดใหม่นะฮะ ทางสยามไฟเตอร์นะฮะอย่างปีที่แล้วก็ได้ในส่วนของแชมป์ใหม่นะ แชมป์คนแรกของสมาคมนะก็คือพีนัทนั่นเองนะฮะส่วนปีนี้ก็ต้องรอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ ปรินซ์เบนนี่อาจจะเป็นแชมป์คนใหม่ก็ได้นะฮะ เอามาเสียบเข้าล็อกเฮ้ย Pedigree เหรอเอ้าไม่ได้โดน reverse ฮะมา Samoan Drop ลงไปฮะโดยปรินซ์เบนนี่ เฮ้ยนึกว่าจะใส่เป๊ปซี่อะไรนะท่าเป๊ปซี่อะไรของแกเฮ้อนะฮะ Pedigree นั่นแหละมามานี่จับเหวี่ยงไป มาอะโดดหลบหนึ่งทีปรินซ์เบนนี่จะจับอุ้ย เหลืออีกสองนาทีสุดท้ายปรินซ์เบนนี่ต้องเอาสองแต้มมาให้ได้ตบหนึ่งทีมานี่ พี เค โอ อีกสักครั้งหนึ่งละกันนะ แต่ไม่เอาแล้วก็ได้ว่าตืบพังเนี่ยแหละฮะ โอ้เน้นตืบพังแล้วจังหวะนี้ครับปรินซ์เบนนี่อะลากศพมาแล้วจะจับกดไม่ได้สักทีหนึ่งฮะ โอ้ย คือคือถ้าเป็นชีวิตจริงนี่ปรินซ์เบนนี่บอกกูจับกดสามสี่รอบแล้วนะเนี่ยฮะโอ้ยใส่ พี เค โอ รัวๆขนาดนี้มาโอ้ย เป็น side slam ลงไปฮะเมื่อสักครู่นี้ฮะ ทิ้งเข่าลงไปปรินซ์เบนนี่หลบมาก่อนปรินซ์เบนนี่ตบปรินซ์เบนนี่บอกมานี่รวบหลังมาทุบเอ้ยโดด dropkick เข้ากลางหลังฮะพัง พังบอกกู กูได้บารมีในช่วงห้านาทีแรกแค่นั้นแหละนะฮะนี่หลังจากนี้นี่ป้อแป้ชิเป่งเลยฮะพังมาเตะอีกครั้งหนึ่งฮะ มา Bloody Sunday รอบที่ห้าแล้วโอ้โห มามานี่ ปรินเบนนี่บอกก็อยากจะจับกดอีกสักครั้งจะ พี เค โอ คราวนี้วืดแล้วพังบอกโอ้ยกูกูเจ็บปวดร้าวอะไรเนี่ยฮะมามานี่วิ่งวิ่งชาร์จเอาเอาขึ้นเชือกเว้ยเฮ้ยขึ้นเชือกเหรอฮะนี่ก้านคอซะ นี่ก้านคอหลับฮะนี่มายังไงจังหวะนี้ พี เค โอ อีกแล้วปรินซ์เบนนี่สักทีกดไม่ได้พังยังจะฟื้นตัวมาอีก เหลืออีกห้าสิบวิสุดท้ายฮะนี่โอ้โห เป็นเบนนี่เอาสักแต้มหนึ่งปลอบใจหน่อยนะไหมรอบโทโฮฮะ เป็นเบนนี่บอกไม่เน้นไม่เน้นเอาแต้มฮะเน้นกระทืบโอ้โหเน้นกระทืบพังแต่พัง power slam จับกดอีกแล้วเฮ้ยนับหนึ่งสอง ยังเป็นเบนนี่บอกยังก่อนยังก่อน จะตบอ่ะโดนศอกฮะ มาปรินซ์เบนนี่ต่อยหนึ่งทีเตะอีกเอาไม่ได้อินเซอร์กิริก้านคอ มาไปไปมามาปรินซ์เบนนี่บอกไม่เอาแต้มแล้วฮะปรินซ์เบนนี่บอกไม่เอาแต้มแล้วฮะเน้นกระทืบพังรัวๆจังหวะนี้เนี่ยฮะ โอ้โห มา อีกสิบวิสุดท้ายก็คิดว่าน่าจะเป็นพังแล้วแหละเอาชนะไปได้นะในแมตช์นี้นะฮะ ก็ถือว่าให้พังได้เรียกว่าพิสูจน์ตัวเองนะว่าตัวเองนี่คือนะจะไปเจอกับดรูแม็กอินไทร์นี้จะเป็นอย่างไรนะนี่ฮะ ท้ายที่สุดครับสิบห้านาทีจบลงฮะซีเอ็มพังฮะ นี่ครับนะชายชาวชิคาโกอิลลินอยผู้นี้ฮะสามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สองต่อศูนย์แต้มนะฮะ แต่ว่าก็โดน พี เค โอ ของปรินซ์เบนนี่ไปหกดอกด้วยกันนะ Bloody Sunday อีกห้าดอกฮะโอ้โหแต่พังนี่ก็บอกว่ากูก็ยังไหวนะเว้ยนะฮะนี่ฮะ นี่ฮะสะใจสะใจพูดเลยนะซีเอ็มพังฮะ เฮ้ยปรินซ์เบนนี่บอกไม่อยากจับกดซีเอ็มพังเว้ยนะฮะอยากกระทืบให้มากกว่านะนี่ฮะ โอเค ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับซีรีส์ของเรานะ ประตูต้องเฮ้ยนะฮะ ซีรีส์ที่จะเอานักมวยปล้ำฮะสมาคมใดก็แล้วแต่นะที่พอหาทำ template ได้นะ ไม่ว่าจะเป็น WWE เอ อี ดับเบิลยู ที เอ็น เอ นะฮะ New Japan อะไรพวกเนี้ยถ้ามีแบบ template ที่ทำแล้วเหมือนนะ ก็จะทำมาให้ดูการเจอกับนักมวยปล้ำไทยนะฮะ ซึ่งนักมวยปล้ำไทยก็เอาตรงๆนี่ก็ทำไม่ได้เหมือนเท่าไหร่หรอกนะฮะ ก็ใครที่ชื่นชอบนะครับ ซีรีส์ของเราซีรีส์นี้จะมาทุกวันอังคารนะ สัปดาห์ไหนเป็นไทยเลสลิงมวยปล้ำไทยสองค่ายจะมีวันเสาร์เพิ่มอีกหนึ่งคลิปนะฮะ ฝากกดติดตามครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวเกมอะไรรอดูรอติดตามกันสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะช่วงนี้นะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ
Master J P Beats.